One, two, three. 我把你写的字要自己懂的隔离，现在我记65432 1。我不想写的太过油腻，我了解你，因为老了还有念给你听。那时候拉着你手，是否还会在地球？和你相处处的相拥所有，翻来覆去的简单的。
นะครับเราก็มาอีกสถานที่หนึ่งนะครับก็คือ Bipenggou ครับทุกคน ไม่รู้ว่าผมออกเสียงถูกหรือเปล่านะเดี๋ยวจะไปดูข้างบนกันนะครับว่าเป็นยังไง บรรยากาศตอนนี้นะครับองศาประมาณ14ครับ แต่แดดก็จะแรงนิดนึง นะฮะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าข้างบนเป็นยังไงบ้างไปเลย เดี๋ยวเราจะขึ้นนะครับตอนนี้กำลังซื้อตั๋วอยู่ นี่ครับ ชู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  เดี๋ยวไปดูข้างบนกันนะครับพร้อมแล้วไปเลย
调试吃早饭，身体壮，高高兴兴上学校知识的道路上。好娃娃好娃娃娃，爸爸妈妈的贴心肝，礼貌用语常挂嘴边，左邻右舍都喜欢。好娃娃好。
จากที่เราเอาตั๋วนะครับผมสแกนที่ตู้เสร็จแล้วเราก็จะเดินเข้ามาข้างในกันทุกคน นี่นะครับตรงนี้จะเป็น เหมือนแม่น้ำนะฮะเชื่อมต่อ มาจากเมื่อวานครับผม นะฮะตอนนี้เราอยู่ที่ Bipenggou ใช่ไหม ออกเสียงถูก B B I นะครับผิงโกนะฮะ แต่ถ้าเป็นช่วงถ้าเป็นช่วงแบบใกล้ๆคริสต์มาสนะทุกคนหรือว่าปลายปีนะตรงนี้จะเป็นหิมะหมดเลยแล้วก็ข้างบนจะมีลานเจ็ตสกีด้วย นะครับ สวยนะ ข้างล่างจะเป็นเขื่อนตรงนู้น นะครับ เดินก่อน เดินไปก่อน ได้เลย นี่นะครับเราก็อยู่ ด้านบนครับ ทุกคน เดี๋ยวเราจะขึ้น รถกอล์ฟไปต่อนะครับ ข้างบนสวยมากเลยดูดิ โอ้ my god ไปกันดีกว่า นี่ครับ กำลังซื้อตั๋วอยู่รอสักครู่หนึ่งนะฮะ ครับเดี๋ยวเราขึ้นรถก็เป็นต่อมีนั่งอันนี้เอ้ยนั่งหันหลังจริงเหรอ อันนั่งข้างหลังก็นั่งข้างหลัง ไปเข้าไป โอ้บรรยากาศสวยมากทุกคน นี่ทุกคนดูนี่นะเอ็มพร้อมแล้ว1 2 3และตอนนี้เราก็อยู่กันที่ Bipenggou ครับทุกคนนะครับอันนี้เป็นจุดนะครับที่สวยงามมากทุกคนดูสิขออนุญาตไปแพนตรงนี้พร้อมแล้วไปดูนู่น นี่สวยมากครับ แล้วก็ฝั่งนู้น นี่เดินตามมานี่เดินตามมานี่ทุกคนดูดิ สวยไหม สวยไหม บรรยากาศดีมากทุกคนอากาศตอนนี้นะครับประมาณ10นิดๆนะครับอากาศดีมากนะครับข้างล่างที่ไปมาเมื่อกี้คือโกดากอนนะครับนี่จะเป็น Bipenggou นะครับฝั่งนู้นจะเป็นน้ำตกนะครับทุกคนนะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าเราจะไปที่ไหนต่อนะไปดูอย่างอื่นกันต่อไป อากาศดีมากทุกคน บรรยากาศดีดีคนไปดู น้ำตก อันนี้ไม่ใช่น้ำตกนะเป็นลำธารทุกคน นี่เดินนำไปเลย อากาศดีมากนะครับ โอ้ สวยนะทุกคนตรงเนี้ย คือจุดต่อไปครับนี่ทุกคน นะครับจุดนี้สวยมาก อยู่ใกล้เข้าไปอีกนะครับ อันนี้สวยมากนะฮะ นี่สวยสุดๆเลย จบเรียบร้อยนะครับสำหรับสีดารุณีนะครับแล้วก็ Bipenggou นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไป เที่ยวกันต่อในเมืองนะครับสำหรับ EP นี้ก็ขอปิดแค่เท่านี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ EP หน้า ไปแล้วฮะบ๊ายบาย และนี่นะครับเราอยู่กันที่คืนที่2ครับนี่ สวยมากทุกคนดูดิ เรานอนที่นี่2คืนนะครับ นี่ทุกคนดูนี่สิ ติดกับน้ำเลยเห็นไหม เดี๋ยวออกไปเดินเล่นข้างนอกกันนะครับ ว้าว เราพักกันที่โรงแรมนี้นะครับ อยู่ติดกับแม่น้ำเลยนี่ สวยมากครับ ครับมีแพนด้าเซลฟี่ คนเห็นไหม ตัวเบอเริ่มเลย แล้วก็จุดนี้เป็นจุดที่มาถ่ายรูปได้นะครับข้างๆก็จะมีขายตุ๊กตาด้วย สวยมากนี่โรงแรมพวกเราตรงนู้นเลยทุกคนดูดิ นี่โรงแรมพวกเราอยู่ตรงนี้ นะครับเดินมาใกล้ๆเจอตรงนี้เลย บรรยากาศดีตรงนู้นก็มีนั่งชิลด้วยนะข้างล่าง เดี๋ยวไปเดินตลาดนัดฝั่งนู้นกันครับผมไปเลยนี่ครับสวยมากทุกคนดูดิ แม่น้ำเยอะมากเลยอะ ระหว่างที่เดินมาก็เจอของหวานไม่รู้คืออะไรครับทุกคนดู นี่ ของหวานนะครับเดี๋ยวลองชิมดู นี่ลองชิมดูดิ
เดี๋ยวนะ
เป็นไงอ่ะ
แตงโม กลิ่นคล้ายๆเฉาก๊วย แต่มีถั่วๆด้วย
เดี๋ยวลองชิมดูนะครับครับก็ถึงอีกจุดหนึ่งแล้วทุกคนสวยมากดูดิ นะฮะกำลังจะเดินหาของทานกันตอนเย็นๆนะครับสำหรับ วิดีโอนี้นะครับ ไปกันต่อเลยเราก็อยู่กันในร้านเช่าชุดนะครับทุกคน สวยมากเลยอยู่กันที่ร้านเช่าชุดนะครับทุกคนก็ราคาอยู่ที่499หยวนนะครับ ก็ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับตอนนี้นะครับคุณแม่บ้านกำลังแต่งองค์ทรงเครื่องอยู่ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นะแต่ว่าสวยมากเลยนะชุดนะครับเป็นชุด สื่อถึงวัฒนธรรมของประเทศจีนเขานะครับ นี่เดี๋ยวไปรอดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างไปเลยกำลังแต่งหน้าอยู่นะครับอยู่ด้านโน้นนี่ช่างกำลังลุมล้อมเลยทุกคน ไปดูว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับแต่เรากำลังจะไปถ่ายกันนะครับไปเลยนี่มีช่างภาพด้วยทุกคน เดี๋ยวพี่ก็พาไปถ่ายนะ ระหว่างนี้ เดินไปก่อนนะครับ พี่ช่างภาพของเรา เขากำลังหา location ให้นะครับรอสักครู่หนึ่ง โอเค นี่ครับ นี่ทุกคนดูสิ
只要
ครับเดี๋ยวรอตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวไปจุดต่อไปต่อครับ นี่จุดต่อไปเมื่อกี้ถ่ายไป1 2 2จุดแล้วนี่จุดที่3ที่3โอเค ตรงนี้เลย รอดูก่อนนะครับภาพผมนี่สุดยอดนะครับผมนี่มีพ็อปให้ด้วยหลายอย่างทั้งร่มทั้งอะไรก็ไม่รู้ ล่าสุดถ่ายรูปคู่กันให้ด้วยฮะ ถ่ายตรงนี้ต่อนะทุกคน นี่ทำมานั่งตีกลอง
留了一扇门打开
แล้วเข้ามารีทัชให้ด้วยนะครับเป็นไง นี่ช่างภาพของเรานะครับ สวยมาก นะฮะตอนนี้ระหว่างยืนรอรูปนะครับ
我来说，我想到这个，
ดูรูปครับทุกคนสวยจัด
我想到他，我这个
นี่
他两个人的他两个人的。
อืม